นะคะเมื่อสามีหรือว่าเด็กๆจะออกไปนอกบ้านเราจะต้องเดินมาส่งกันตรงนี้ค่ะ Jag sa det här i kungen varje gång när vem skulle åka. Vi måste stå här i hallen och säga adjö. โอ้มีมองคอนด้วย มีการมองแรงด้วย โอเคสามีไปทำงานวันนี้คุณซีเจมีประชุม โอเค
Klockan, jag har inte en klocka. Jag kan hämta klockan sen.
มีการลืมนาฬิกงนาฬิกา Hej då. Ni kommer inte hem så sent eller? Så du hinner.
Nej, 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 nej. Jag kommer vid fem eller någonting sånt där. Jag vet inte exakt.
Hej då.
Hej.
โอเคนิวชงกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปคุยกันที่โต๊ะที่ห้องรับแขกดีกว่าเนาะ จะได้เมาท์มอยกันค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเราย้ายมานั่งกันที่ห้องรับแขกเนาะหลังจากที่ชงกาแฟคุณซีเจก็ไปทำงานแล้วค่ะวันนี้มีงานด่วน จริงๆจะต้องทำงานอยู่ที่บ้านแต่ด้วยเหตุฉุกเฉินค่ะเขาเลยจะต้องไปทำงานที่ออฟฟิศนะคะ ไปคุยเรื่องงานค่ะ นิวก็ยุ่งตั้งแต่เช้าค่ะ ตั้งแต่หกโมงเช้านิวก็ไปพบปะลูกค้า ลูกค้าที่เป็นลูกค้าในเครือของนิวเนี่ยแหละค่ะ วันนี้นะคะนิวก็ยังไงอะยังไงจะบอกว่ายังไงดี นิวไม่มีแบบว่าคลิปกิจกรรมภายในครอบครัวเนาะ <laughs> วันนี้จะมานั่งคุยแล้วก็พูดเกี่ยวกับงานอาจจะเป็นแง่คิดให้กับบรรดาเพื่อนๆทั้งเมืองไทยแล้วก็ที่สวีเดนแล้วก็เมืองนอกเนาะบรรดามาดามเนาะในการบริหารเงินเนาะซึ่งซึ่งอ่าอ่ามันจะมีอยู่เป็นกรณีที่ว่าจะพูดว่ายังไงดี มันจะมีอยู่สองสองกรณีก็ก็คือคนไทยที่อ่าเป็นลูกค้าของนิวนะคะ ที่อยู่ในเครือการดูแลของนิวในบริษัทสินเชื่อเนาะถ้าเพื่อนๆที่ติดตามนิวก่อนนี้จะทราบว่านิวเปิดบริษัทบริษัทสินเชื่อปล่อยเงินกู้ที่ประเทศสวีเดนเนาะเรื่องของเรื่องในการเปิดก็คือ เดี๋ยวจะขอเล่าคร่าวๆก่อนเผื่อเพื่อนใหม่จะไม่เข้าใจเนาะการที่นิวเปิดบริษัทปล่อยเงินกู้เนี่ยใช้ศัพท์บ้านๆเนาะแล้วก็คือบริษัทปล่อยเงินกู้เนี่ยที่มาที่ไปก็คือนิวได้ทำการเข้าไปถ่ายถอนคนไทย คนไทยที่ไปเป็นหนี้นอกระบบถ่ายเข้ามาเยอะ แล้วก็ อ่าแล้วก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนจนเราคิดว่าเราควรที่จะต้องแจ้งนะคะแจ้งแล้วก็จดทะเบียนให้มันเปิดบริษัทปล่อยสินเชื่อคือเปิดบริษัทปล่อยเงินกู้ให้แบบถูกต้องตามกฎหมายทำให้ถูกกฎตามระเบียบของทางสวีเดนเขาก็เลยเป็นที่มาของการเปิดบริษัทปล่อยเงินกู้นะคะไม่ได้เปิดมาเพื่อที่แบบเจตนาที่จะมาทำเงินกับตรงนี้โดยตรงไม่ใช่ค่ะที่มาที่ไปคือเราไปช่วยเข้ามาแล้วก็ มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเลยเราเลยจึง ต้องเปิดให้มันเป็นแบบถูกต้องตามกฎหมายตามกฎของที่นี่เนาะซึ่งซึ่งเมื่อเช้านี้นิวก็ไปคุยคือลูกค้านิวเนี่ยเขาขอคุยคือจริงๆอ่ะคือเขาอันนี้คือคือความน่ารักเนาะต้องบอกก่อนลูกค้าบางกลุ่มในเครือของนิวเนี่ยถ้าเกิดเขาแบบ คิดว่าจะคือคือพูดง่ายเขาบอกเขาใช้คำว่าเดี๋ยวจะมาลานิวจะมาลาก็คืออยากจะเจอหน้าอยากจะคุยไม่อยากจะคุยโทรศัพท์เนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกันนานส่วนมากก็จะคุยกันผ่านโทรศัพท์หรือไม่ก็แทบจะไม่ได้คุยกันเลยเนาะก็จะแบบสื่อสารกันทางข้อความ Messenger เนาะซึ่งเขาบอกว่าเขาอยากจะมาเลี้ยงกาแฟนิวแล้วเขาก็แจ้งให้นิวทราบว่าเขาเดือนหน้า เขามากันเป็นคู่นะคะสองท่านก็คือเขากู้ร่วมกันแล้วเขาบอกว่า ด้วยเศรษฐกิจอะไรหลายอย่างแล้วก็ ภาระทั้งบ้านทำให้เขาต้องตกต้องแจ้งเป็นบุคคลล้มละลายเนาะซึ่งล้มละลายในที่นี้ก็คือเอา ภาษาภาษาไทยก็คือบุคคลล้มละลายถ้าถ้าถ้าก็คงจะแปลตรงตัวก็คือเขาได้ทำการ sökt skuldsanering ซึ่ง เงื่อนไขของของ skuldsanering ก็คือแจ้งเป็นบุคคลล้มละลายเนาะเพื่อที่คือ รายละเอียดเราจะต้องคือเขาจะต้องแจ้งเจ้าหนี้ทุกทุกบริษัทใส่เข้าไปในข้อมูลเพื่อให้ทางหน่วยงานเขาตรวจสอบแล้วก็รวบรวมเป็นเป็นเงินว่าเป็นหนี้เท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่นู่นนี่นั่นเนาะกี่บริษัทอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ทางหน่วยงานเขาช่วยในการบริหารเรื่องบัญชีแล้วก็เข้ามาดูแลควบคุมเงินรายรับรายจ่ายของพี่คนนี้นะคะบุคคลที่แจ้งทำการล้มละลายเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็คือเคสหนึ่งเขาก็แจ้งบอกนิวให้นิวรับทราบล่วงหน้าเนาะซึ่งเขาก็บอกว่าเขาจนปัญญาจริงๆซึ่งนิวก็เข้าใจเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าบริษัทใดบริษัทหนึ่งไม่ยอมเนี่ย มีข้อมูลว่าคุณไม่ได้ล้มละคุณไม่ได้ล้มละลายจริงคุณมีเจตนาที่จะแจ้งล้มละลายเพื่อที่ว่าคุณมีธุรกิจเงินดำหรืออ่าหลีกเลี่ยงที่จะชำระอะไรเงี้ยคือเราสามารถ หนึ่งในบริษัทคือสามารถอ่ายังไงอ่ะมีสิทธิ์ที่จะฟ้องแล้วก็สู้คดีเพื่อไม่ให้บุคคลคนนี้ได้รับอนุมัติจากทางเจ้าหน้าที่ในการเป็นบุคคลล้มละลายและให้หลวงคอยดูแลเนาะซึ่งเขาก็เลยบอกนิวล่วงหน้าเขากลัวว่านิวจะแบบยังไงอะ นิวจะไม่ปล่อยแบบนิวจะแบบยังไงอ่านิวจะไม่ใจดีเซ็นอนุมัตินู่นนี่นั่นเนาะคือก็คุยกัน ซึ่งซึ่งนิวก็อ่าคือเข้าใจแล้วก็รู้จักพี่คนนี้เขามานานเนาะเราก็เราก็เข้าใจแล้วก็โอเคซึ่งกันและกันแล้วนิวไม่มีปัญหา แล้วก็อีก อีกสองท่านคือลูกค้าในเครือนิวเนี่ยคือสี่ท่านวันนี้ที่นิวคุยเนาะแต่ก็เขาเข้ามาเป็นคู่กันเพราะส่วนมากถ้าเงินรายได้ไม่พอเราก็นิวจะให้เขามากู้กู้ร่วมกันเนาะแล้วก็ช่วยกันช่วยกันผ่อน ในการที่จะเอาเงินไปชำระ หนี้นอกระบบที่ดอกเบี้ยแพงเนาะซึ่งซึ่งอีกคู่หนึ่งเขาก็บอกว่าเขาจะติดแบ็คลิสต์ไม่ใช่ล้มละลายนะคะจะติดแบ็คลิสต์โดยการที่เครดิตเขาจะเสียเลยแล้วก็ให้ทางหน่วยงาน เขาจะทำหน้าที่คล้ายๆกัน Kronofogden กับ skuldsanering ก็คือทำหน้าที่เข้ามาควบคุมเงินรายรับรายจ่ายของบุคคลนั้นๆนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ควบคุมเงินรายได้และเพื่อที่จะนำมาบางส่วนไป ยังไงอะกระจายชำระให้ให้กับบรรดาเจ้าหนี้ของบุคคลคนนั้นนะคะทำหน้าที่เป็นคนคอยดูแล ยังไงชำระหนี้ ในในในเครือของรัฐบาลเนาะซึ่งก็สี่ท่านมาคุยกันในวันนี้นะคะในกรณีนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยพูดในปัญหาก่อนเดี๋ยวจะพูดถึงสาเหตุว่า สาเหตุและที่มาที่ไปที่หลังเนาะ ซึ่งพอคุยกับสองสี่ท่านนี้สองคู่ในลูกค้าในเครือของนิวเสร็จเนาะแล้วนิวก็มีคิวรอบนอกก็คือคนไทย คนไทยที่สงคิดว่าจะไปอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนติดต่อมาเนาะคุยแล้วก็มาขอคำปรึกษาว่าเขาจะสามารถ นิวพอที่จะสามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับ ผลดีผลเสียของอ การติดแบ็คลิสต์ก็คือ Kronofogden นะคะแล้วก็การที่จะแจ้งเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยเราควรจะต้องทำยังไงผลดีผลเสียเป็นยังไงเนาะซึ่งนิวก็อธิบายเข้าไปคร่าวๆแล้วก็ในมุมกลับกันเขาก็ ถามนิวว่านิวสามารถที่จะช่วยแบ่งเบาหนี้แบบรวมหนี้แล้วให้นิวเหมือนเหมือนพูดง่ายๆคือให้ให้เขาให้นิวช่วยรวมหนี้แล้วก็ไปชำระแล้วให้เขามาอยู่กับแค่นิวคนเดียวเหมือนไปไปไปชำระหนี้เขาเนอะแล้วก็ให้มาอยู่กับนิวคนเดียวเนี่ย ซึ่งซึ่งซึ่ง บางท่านนิวก็ตอนนี้อยู่ในช่วงพิจารณาเนาะบางท่านนิวก็ปฏิเสธไปเพราะว่าบางทียอดนี่คือเกินเกินที่เราจะช่วยเนาะ เดี๋ยวนะคะกล้องเดี๋ยวขยับกล้องแป๊บนึง กล้องไม่ตรง ก็บางท่านนิวก็ต้องปฏิเสธไปจนไปยางจริงบางท่านบางบางท่านนิวก็ให้คำแนะนำแล้วก็ให้อ่ารายละเอียดไปเนาะซึ่ง คนไทยพี่มาดามรอบนอกนะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยที่เขาติดต่อมาคุยกับนิวนี่เขาไม่ใช่ลูกค้าในเครือนิวนะคะเขามาขอคำปรึกษาแล้วก็มา มามาขอความช่วยเหลือซึ่งบางท่านนิวก็อยู่ในช่วงพิจารณาบางท่านนิวก็ปฏิเสธไปเพราะว่าอย่างที่บอกนิวไม่ได้เปิดบริษัทเพื่อที่จะทำเงินกับตรงนี้เนาะเราเจตนาที่จะช่วยแต่หลังๆเนี่ยคือนิวพักแล้วพักในการ ไปไถ่ถอนคนไทยที่ติดหนี้นอกระบบนิวนิวพักเนาะเพราะด้วยเหตุที่ว่านิวงานเยอะนิวจะต้องเริ่มเรียนแล้วก็เศรษฐกิจแบบนี้เนาะเราเราเราก็พยายามที่จะยังไงอะระวังนิดนึงเนาะค่อนข้างที่จะระวังทีนี้เนี่ย พอนิวคุยทั้งสาเหตุหลักๆที่นิวคุยกับทาง ลูกค้านิวทั้งสี่ท่านแล้วก็ คนไทยรอบนอกที่เขา ได้ยินปากต่อปากแล้วก็เข้ามาปรึกษานิว ขอความคิดเห็นขอความช่วยเหลือนะคะปัญหาหลักๆที่คุยกันเนี่ยคือเปิดใจคุยกันเลยเพราะว่าคนไทยพี่เข้าใจทุกคนเพื่อนๆพอจะเข้าใจเนาะคือเขาจะเปิดใจคุยแล้วเขาจะให้แบบยังไงอะ คือเล่าหมดอะเล่าถึงสาเหตุ ที่นิวจะรวบรวมมาก็คือหลักๆเลยนะคะแล้วก็ จากประสบการณ์ก็คือหลักๆเนี่ยคนที่เป็นหนี้เนี่ยที่มาถึงจุดนี้อยู่ในจุดที่แบบล้มละลายแล้วก็อยู่ในจุดที่แบบต้องติดแบล็คลิสต์ต้องยอมรับสภาพตัวเองในการติดแบล็คลิสต์ส่วนมากมันไม่ได้เป็นหนี้ที่ตัวเองก่อขึ้นมาแบบโดยตรงส่วนมากมันจะส่วนมากจะเป็นหนี้ที่แบบว่าตัวเองอ่ะ กู้เงินส่งไปที่บ้านโดยไม่มี limit นะคะแล้วก็พอ พออันนี้เขาแจ้งเราไม่ได้เราไม่ได้ถามคือเขาก็ไล่เหมือนเป็นการระบายของของคนไทยที่ติดต่อเข้ามาขอความช่วยเหลือแล้วก็บรรดา ลูกค้านิวที่อยู่ในเครือนิวเนาะก็ไปมีการระบายว่ามีการระบายความในใจสาเหตุ หลักๆเลยเนี่ยที่นิวรวบรวมที่นิวฟังมา นอกเหนือจาก สองกลุ่มนี้ที่ติดต่อนิวมาในวันนี้นะคะ วันนี้ที่นิวติดที่คุยกับคนไทยเนี่ย ลูกค้าฝ่ายนิวเนี่ย พันธมิตรฝ่ายนิวที่เป็นลูกค้านิวนะคะสี่ท่านแล้วก็คนไทยรอบนอกที่ติดต่อนิวเข้ามาแล้วก็ยังมีคิวที่จะต้องคุยตอนบ่ายอีก เอาเฉพาะที่นิวคุยเนี่ยคือรอบนอกเนี่ยคือเจ็ดคน สิบเอ็ดคนไม่แน่นิวคุยทั้งลูกค้าแล้วก็ คนไทยรอบนอกแล้วสิบเอ็ดคนซึ่งพอนิว พอนิวรวบรวมถึงสาเหตุอ่ะพอเรามานั่งคิดน่ะหลักๆก็คือยังไงอ่ะ เขาจะพูดแบบเชิงแบบปรับทุกข์แล้วก็เชิงบ่น เชิงบ่นแล้วก็เชิงแบบว่ายังไงอ่ะ ไม่อยากทำก็ต้องทำประมาณที่ว่าอ่าพี่ต้องส่งไปที่บ้านนะเพราะว่าบางทีอ่ะนิวนิวนิวต้องเข้าใจว่า แต่ก่อนพี่ลำบากพี่เห็น อ่าพี่เห็นแม่พี่ลำบากตอนตอนเด็กพี่เห็นแม่พี่ลำบากอ่าเห็นเพื่อนบ้านเขามีกันอย่างนั้น แล้วพอวันนี้พี่มีพี่ก็อยากให้แม่พี่มีอย่างเพื่อนบ้านเขาบ้างอะไรเงี้ยอันนี้คือคำที่แบบนิวฟังบ่อยมากบางท่านก็บอกว่าอ่านิวบางทีแบบ พี่สงสารลูก อันนี้คือบางบางท่านลูกอยู่เมืองไทยเนาะพี่สงสารลูก พี่ตอนเด็กพี่ไม่มี พี่ไม่มีอย่าง อย่างคนอื่นเขาพอวันหนึ่งพี่มีเงินพี่พอพี่พี่พอที่จะมีแรง พี่ก็ไม่อยากให้ลูกพี่มีความรู้สึกเหมือนพี่ตอนนั้น เพราะพี่จนนะเนี่ยพี่ก็ต้องซื้อต้องเติมเต็มให้ลูกพี่ ซึ่ง ซึ่งหลักๆที่นิวฟังฟังมาก็คือ คือคุณเอาอดีต อดีตที่คุณแบบ ขาดหาย สิ่งที่คุณขายในอดีตน่ะ คุณมาเติมเต็มตอนคุณโต ซึ่งอดีตตอนนั้นคุณยังเด็ก คุณยังแบบว่ายังมีความอยากได้ในตอนนั้น แต่ณปัจจุบันคุณไม่อยากได้หรอก แต่คุณต้องซื้อ คุณจะต้องเติมเต็ม เพราะคุณรู้สึกว่าคุณขาดในตอนเด็ก ซึ่งถามว่าคุณจะใช้อีกอย่างหนึ่งคุณซื้อ คุณเติมเต็ม ไม่ได้ตัวคุณเอง คุณเติมเต็มให้ลูกคุณ เพราะคุณหวังว่า ให้คุณเติมเต็มให้ลูกคุณ คุณเติมเต็มให้พ่อแม่คุณ เพื่อที่หวังว่า ไม่อยากให้ลูกแล้วก็พ่อแม่คุณรู้สึกเหมือนกับตอนที่คุณรู้สึกตอนคนไม่มีตอนเด็กเนาะ ซึ่งถามว่านิวก็ถามเขาว่าแล้วที่คุณเติมเต็มเขา เขาขอคุณหรือเปล่า คุณได้ถามเขาไหมว่าเขาอยากได้ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งคำตอบแบบเดียวกันคือก็แบบว่าเขาไม่พูดหรอกเขาคงเขาไม่พูดหรอกแต่ว่าคือพี่ก็ต้องให้อ่ะเพราะพี่รู้สึกว่าพี่ไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนพี่ตอนเด็ก ทุกคนจะพูดมาแล้วตอบนิวมาในลักษณะแบบนี้เนาะ ซึ่งนิวมองว่าคุณไปคิดแทน คุณเติมเต็มสิ่งที่คุณขาดหายในตอนเด็กไม่ว่าตัวคุณเองหรือว่า ตัวแทนก็คือลูกคุณพี่น้องญาติพี่น้องพ่อแม่คุณ แล้วคุณก็ต้องมาเป็นหนี้ในปัจจุบัน เพื่อที่จะเติมเต็มในสิ่งสิ่งที่ขาดในในขาดหายในอดีตเนาะซึ่งนิวมองว่าอืม มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเนาะแต่ว่าอ่ะนิวก็คือคือนิวจะต้องระวังเวลานิวให้คำคิดความคิดเห็นนะนิวค่อนข้างที่จะระวัง เพราะตรงนี้มันอะไรที่แบบเปราะบางเขากำลังทุกข์เนาะแต่ว่าเมื่อใดที่เขาเปิดโอกาสที่จะระบายแล้วเราขอให้เราแบบแบบว่ายังไงอะเคาะให้เขาหน่อยเขาแบบปลดล็อกให้เขาหน่อยว่า มันจริงไหมสิ่งที่พี่คิดเนี่ยคือแบบนิวจะพูดแล้วก็อธิบายแบบที่นิวอธิบายกับเพื่อนๆนะคะ ต่อเมื่อเขาเอ่ยปาก แต่ถ้าเขาไม่พูดนิวก็ นิวก็จะคิดแค่ว่าเขาตั้งใจที่จะระบายให้เราฟัง แต่เขาคงยังไม่พร้อมที่จะให้เราไป ไปไปแนะแนวไปแบบยังไงอะ ตั้งคำถามเขาเยอะเนาะซึ่งวันนี้นิวก็รวบรวมมาเพราะว่าทุกท่านที่นิวคุยเนี่ยคือเขาปรึกษาด้วยแล้วเขาก็แบบเหมือนว่าเขาตันอะ เขาอยากจะแบบอยากจะเปลี่ยนแต่เหมือนมันเป็นกฎที่แบบ เป็นกฎที่เขาแบบว่าจะรู้สึกผิดเหมือนตาบาปถ้าเกิดเขาไม่ทำเนาะมันจะรู้สึกตาบาปเป็นตาบาปในใจเนาะซึ่งซึ่งนิวมองว่า หลายๆท่านเนี่ยส่วนมากที่อันนี้ยกประเด็นวงกว้างให้ให้ตัดสิบเอ็ดท่านนี้ไปเนาะที่นิวคุยกับคนไทยวันเนี้ย ทั้งสิบเอ็ดคน ใช่สิบเอ็ดคน ให้ตัดออกไปเนี่ยก็คือจากประสบการณ์ที่นิวทำสินเชื่อแล้วก็ถ่ายถอนคนไทยมานะคะเข้ามาอยู่ระบบนิว ในเครือของ เอ็น ซี Finance เนี่ยก็เยอะอยู่เนอะเยอะเยอะ รวมทั้งต่างชาติด้วยก็มีการคุยกัน ต่างชาติก็คนไทยก็แนะนำมานี่แหละ ซึ่งอ่าหลักๆก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ต่างชาติจะไม่ค่อยต่างชาติจะเป็นลักษณะการติดคาสิโนออนไลน์ แล้วก็ติดหนี้อ่า เงินด่วน เงินด่วนที่แบบว่าเงินเงินด่วนที่ดอกเบี้ยสูงเนาะอ่ะตรงนี้ตัดไปแต่ทีนี้คนไทยเนี่ยส่วนมากเติมเต็ม ส่วนมากจะเป็นหนี้อ่าเพราะว่า เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายในอดีตเนาะและตัวเองต้องยอมมาเป็นหนี้ในปัจจุบันซึ่งซึ่งบางคนอะ บางคนแบบ สิ่งของที่อยากได้ตอนเด็กอะพอตอนนั้นคุณเด็กใช่ไหมคุณบอกคุณอยากจะได้คุณเห็นคนนู้นคนนี้เขาใช้แบรนด์เนมกันคุณก็เห็นบ้านเห็น เพื่อนบ้านเห็นในทีวีก็ใช้กันตัวเองก็อยากจะใช้ด้วยความที่ความรู้สึกคุณเป็นเด็กแล้วเราก็แบบฐานะยากจนเนาะในความรู้สึกอันนี้จากที่นิวสัมผัสมาเนาะพอคุณโตคุณเริ่มที่จะแบบว่ามีหน้าที่การงานมีงานเนี่ยคุณก็เริ่มที่จะซื้อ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 โดยที่แบบ คุณไม่ได้คำนึงว่าไอ้สิ่งที่คุณซื้อไปคุณใช้ไหมคุณรู้สึกอยากได้มันจริงๆไหมนะปัจจุบันใช่ไหม คุณแค่ไปมองในอดีตว่าฉันอยากวันหนึ่งฉันอยากจะได้แต่ณ ณอารมณ์นั้นนะคุณอยากได้แต่พอเวลาผ่านไปคุณเริ่มที่จะมีเงินเนี่ยคุณกลับไปซื้อเนี่ยอารมณ์ความอยากได้มันไม่ใช่ละเหมือนกับว่าคุณแค่ไปเติมเต็มในสิ่งที่คุณปฏิญาณไว้มันมันเหมือนเป็นการเอาชนะแต่ ต้องดูด้วยว่าการที่เอาชนะมันถูกจุดหรือเปล่ามันมันจะเป็นผลกระทบของคุณกับ ความมั่นคงของคุณในอนาคตหรือเปล่าเพราะว่าคุณไปเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายในอดีตใช่ไหม คุณมาเป็นหนี้ในปัจจุบัน คุณสร้างความแบบ ความไม่คล่องตัวความสั่นคลอนของคุณภายในอนาคตของครอบครัวคุณของลูกคุณของอ่าพ่อแม่คุณที่อยู่เมืองไทยเนอะตรงนี้ต้องคำนึงนิวมองว่านิว นิวพูดปนไหมนิวรู้สึกแบบ ยังไงอ่ะ ก็อยากจะมาพูดแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังเนอะยังไงก็เผื่อเผื่อจะลองไปฉุกคิดกันว่าทุกวันนี้เนี่ยไอสิ่งที่คุณทำกันอยู่ไอสิ่งที่คุณช้อปปิ้งกันอยู่เนี่ย มันมันเป็นสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆหรือว่าคุณแค่มีความรู้สึกว่าตอนเด็กฉันไม่มีตอนเนี้ยฉันมีโอกาสฉันอยากจะมีแต่ถามว่ามีก็ไม่ผิด อยากจะมีอยากจะเติมเต็มก็ไม่ผิดแต่ต้องดูด้วยว่า เงินอ่ารายรับรายจ่ายมัน balance กันไหมอะไรเงี้ยสิ่งที่คุณซื้อที่คุณเติมเต็มที่คุณปนเปื้อให้กับครอบครัวแล้วก็พี่น้องแล้วก็ลูกคุณอ่ะเขาอยากได้จริงๆหรือเปล่าแล้วแล้วแล้วคุณปนเปื้อไปเนี่ยมันจะมีผลต่ออนาคตของคุณหรือเปล่าในเรื่องของการอ่า การวางแผนชีวิตการเงินเนาะตรงนี้ต้องดูไอการที่แบบว่านิวเห็นเยอะมากคนไทยที่ มาอยู่เมืองนอกแล้วเริ่มมีรายได้พอเริ่มมีรายได้หกเดือนแรกน่ะ หกเดือนแรกปีแรกพอเริ่มพอเริ่มมีรายได้มีเครดิตอยู่ในประวัติของสรรพากรนู่นนี่นั่นเนาะไอตามพวกบริษัทแบบปล่อยสินเชื่อก็จะตามพวกเซลล์ก็จะตามแบบ ยื่นข้อเสนอในการที่แบบคุณสามารถเปิดเครดิตคุณสามารถเอาเงินไปใช้ก่อนแล้วค่อยกู้แล้วค่อยจ่ายทีหลังเนี่ยเพื่อเพื่อบัตรเครดิตนู่นนี่นั่นเนาะอะไรเงี้ย ซื้อแบบเงินด่วนอะไรเงี้ยคุณตรงเนี้ยคุณจะ คุณจะสนุกคุณจะรู้สึกโอ๊ยฉันมีงานทำฉันมีเครดิตบริษัทปล่อยเงินกู้นู่นนี่นั่นเสนอแบบยื่นข้อเสนอยื่นเงินมาให้ฉันแล้วเดี๋ยวฉันค่อยจ่ายดอกเบี้ยดอกเบี้ยก็แบบไม่แพงนู่นนี่นั่นแต่มันสะสมเป็นสิบยี่สิบใบเนาะบัตรเครดิตพวกเนี้ยแล้วมันจะมารู้ผลมันจะแบบ เหมือนลิ้นพอกหางหมูแล้วก็จะมามาตันช่วงอ่า อ่า ปีที่สองที่คุณเริ่มทำงานเนาะตรงนี้เริ่มที่จะใบใบแจ้งหนี้ใบอ่าอ่า อ่าดอกเบี้ยนู่นนี่นั่นเริ่มตามแล้วพอเขาให้คุณใช้เงินปุ๊บพอถึงเวลาคุณต้องจ่ายมันมาพร้อมกันไงคะแต่เวลาคุณจ่ายคุณก็จ่ายพร้อมกันคุณจะไม่รู้สึกจนแบบทุกอย่างมันเริ่มที่จะเข้าระบบแบบวงจรอ่ะ ทีนี้ถึงถึงเวลาที่คุณจะต้องทวน ทวนชำระ ทยอยชำระหนี้ให้กับบรรดาเครดิตที่เขาเสนอให้คุณตรงเนี้ยมันมันส่วนมากเลยที่หนูเห็นนะคือ คนไทยที่เริ่มมีเงินรายได้ปีสองปีแรกจะใช้เงินแบบสนุกมากโหแบบรูดรูดแบบบัตรเครดิตกันสนุกเลยเนาะพอปีเข้าพอเข้าปีที่สองพอพอเข้าปีที่สามสี่เนี่ยเริ่มร่วงแล้วค่ะเริ่มตันแล้วก็ต้องพึ่งเงินนอกระบบเพื่อที่จะมาโปะ อ่าหนี้ในระบบคือมันก็จะเริ่มเข้าวงจรแบบต้องไปทำทำเงินดำไปกู้เงินดำ อ่าไปเล่นแชร์ตั้งใจเล่นแชร์เพื่อที่จะเอาเงินก้อน มาโปะหนี้นอกเออมาโปะหนี้ในระบบเพื่อที่ไม่ต้องการให้ตัวเองเสียเครดิต ติดแบ็คลิสต์เนาะมันก็จะเป็นวงจรเนี่ยหมุน วนเข้ามาวนเข้ามาแบบตลอดที่นิวเจอนะจะเป็นแบบเนี้ยแล้วก็ตันแล้วก็จบท้ายด้วยการ อ่า โดนคนไทยด้วยการประจานเพราะคุณไปเป็นหนี้ไม่จ่ายเขา โดนกลุ่ม วงแชร์ประจานเพราะว่าคุณมีเจตนาแค่ไปเอาเงินก้อนแล้วคุณก็ชิ่งเขามีเจตนาที่ว่าคุณไปซื้อทองเอาทองไปขายต่อแล้วก็ไม่ส่งเขามันมันคือแบบเป็นวงจรที่หมุนเวียนแบบที่นิวสัมผัสมาณปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ณปัจจุบันนี้นิวเริ่มเริ่มเห็นแบบว่าคนไทยตามเฟซน่ะเริ่มมาแบบประจานตามหนี้กันละคือกลับเริ่มเริ่มกลับสู่วงจรเก่าอีกแล้วที่จะเป็นหนี้กันแบบนี้อ่ะและนิวก็กลับมาได้สัมผัสกับคนไทยเริ่มเข้ามาขอคำปรึกษาในลักษณะเดียวกันเพราะมีการพูดปากต่อปากเนาะแต่นิวบอกเลยว่านิวไม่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 ได้แบบ อ่ะช่วยแล้วไม่ได้ไปช่วยถ่ายถอนคนไทยแล้วนิวหยุดตรงนี้แล้วนะคะก็จะดูแลคนไทยที่นิวมีอยู่ณปัจจุบันนี้เท่านั้นนะคะแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าของอ่าลูกค้าต่างชาติส่วนมากลูกค้าต่างชาติแล้วก็เป็นเป็นอ่าติดต่อเข้ามาแล้วนิวก็ อนุมัติดูดูดูทุกอย่างตามระบบของที่นี่นะคะไม่มีกรณีพิเศษไม่ไม่ว่าจะคนไทยคนต่างชาตินิวต้องผ่านกระบวนการในการเช็คนะคะเช็คเครดิตของคนนั้นก่อน ซึ่งคลิปนี้นิวก็อยากจะมาแบ่งปันแบบนิวไม่เข้าใจว่าเพื่อนเพื่อนๆจะเข้าใจหรือเปล่าก็คือสรุปง่ายๆเลย ตอนนี้นะคะคนไทยนะคะบรรดามาดามนะคะ อยู่ในภาวะที่แบบหลายๆอย่างคือด้วยเศรษฐกิจโลก สงครามนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็รายจ่ายที่แบบเพิ่มขึ้นแต่ว่ารายรับก็คือ คงที่ จะจะแบบมีเพิ่มมากเพิ่มบ้างไม่เพิ่มมากราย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 รับเนาะอ่ารายรับ อาจจะมี ยังไงอะ รายรับ ถ้าเกิดเป็นลูกจ้างลูกจ้างประจำรายรับจะตายตัวแล้วก็จะต้องแบบว่าเหมือนทุกอย่างหลายๆอย่างผลักดันจะต้องไปทำงานดำต้องขายของแบบ อ่ายังไงทำงานรอบนอกทำงานดำทำอ่าทำงานเสริมเนาะซึ่งเป็นเงินดำเนี่ยมันจะเข้าวงวงจรเดิมเนาะเพื่อที่จะต้องส่งเสียไปที่เมืองไทยนู่นนี่นั่นซึ่งไม่มีการแบบยังไงอะ หยุดน่ะไม่มีการหยุดก็ มันก็เลย ทำให้คนไทยนะตอนนี้นะคะกอดคอกันแบบว่า กอดคอกันล้มละลายเป็นแบบเป็นเรียกโดมิโนอะ ร่วงแบบ ร่วงเยอะมากแล้วก็รวมทั้ง ลูกค้านิวด้วยต้องบอกเลยลูกค้านิวก็ก็ร่วงค่ะร่วงด้วยที่เนี่ยสาเหตุหลักๆก็แบบเนี้ยก็คือรายรับคงที่รายจ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตัวเองจะต้องส่งไปที่เมืองไทยเศรษฐกิจที่เมืองไทยใช่ว่าจะ จะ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 ดีใช่ไหมเมืองนอกก็ใช่ว่าจะดีเพียงแต่ว่าค่าเงินต่างกันตรงนี้มันก็เลยทำให้คนไทยนะคะตอนนี้นะคะออยู่ในภาวะแบบร่วงอ่ะร่วงบางกลุ่มนะคะไม่ได้ทุกท่านนะคะถ้าเกิดทุกท่านบางท่านบริหารเป็นก็คุณก็อยู่แต่บางท่านบางท่านบริหารไม่เป็น จนมุมจริงๆแล้วจะต้องแบบไม่มี limit ในการส่งเงินไปที่บ้านเนี่ยจะร่วงร่วงในที่นี้ก็คือ ติดแบ็คลิสต์แล้วก็เป็นบุคคลล้มละลายค่ะซึ่งนิวไม่แน่ใจว่าทางบ้านที่เมืองไทยอ่ะญาติเขาจะบอกเขาจะบอกญาติเขาที่เมืองไทยหรือเปล่าว่าตัวเองอ่ะอยู่ในภาวะล้มละลายนะอยู่ในภาวะที่ติดแบ็คลิสต์ไม่มีศักยภาพในเรื่องของเครดิต ในในในประเทศที่คุณอยู่เลยเนี่ยเนาะตรงนี้นิวไม่ทราบว่าเขาได้คุยกับญาติที่เมืองไทยได้เล่าให้เขาฟังหรือเปล่าเนาะ อ่าส่วนมากอีกอย่างหนึ่งคนไทยที่ติดแบ็คลิสต์แล้วก็ อ่า แจ้งล้มละลายเนาะเขาก็จะทำงานรอบนอกเขาก็จะอาศัยทำงานรอบนอกรอบนอกแล้วก็ขายนู่นขายนี่ให้กับคนไทยด้วยกันตามตามตามเฟซเนาะเพื่อที่จะพยุงเงินแล้วก็เงินส่งไปที่บ้านบางคนก็ ยังไงอะ ป่วยอะ เป็นแบบว่า อ่า อยู่ในภาวะกินเงินคนป่วยเนาะซึ่งซึ่งรัฐบาลก็ว่าชำระให้บ้างอะไรเงี้ยอยู่ในภาวะของคนตกงานด้วยบางทีก็อยู่ในกรณีนี้เนาะซึ่งซึ่งนิวก็อยากจะ ไม่มีข้อแง่คิดอะไรทั้งนั้นก็คืออยากจะเล่าให้ฟังแล้วให้เพื่อนๆลองรับฟังแล้วก็ไปพิจารณาตัวเองว่าเราอยู่ เราใกล้ที่จะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเราใกล้ที่จะร่วงหรือเปล่ายังไงก็ใช้เงินถ้าจะพูดได้ก็คือใช้เงินกันแบบนี้มีสตินิดนึงเนาะ เศรษฐกิจเนาะภาพ ภาพที่เราเห็นเนี่ยโฆษณาตามสื่อที่เราเห็นรอบนอกเนี่ย ทุกอย่างมันดูปกติมากแต่ตรงเนี้ยมัน มันซึมเนี่ยซึมลึกเราใช้แล้วไม่รู้หรอกแต่ทุกเดือนเรารู้ว่ายิ่งคนใช้บัตรเครดิตเนาะจะไม่รู้เลยว่าอ่าอ่าหนี้แล้วรายรับรายจ่ายจริงๆมันเป็นยังไงเพราะว่าคุณใช้คุณถ่ายคุณไม่มีโอกาสได้เห็นเงิน เงินแบบไม่ได้เห็นเงินแบบตัวเลขแบบจริงๆจังๆเนาะมันตรงนี้แบบ ตรงนี้ต้องต้องระวังคุณต้องใส่ใจเนาะยังไงก็ อยากจะฝากเอาไว้เป็น เป็นแง่คิดเนาะจะบอกว่าแง่คิดก็ไม่เชิงก็คือให้รับฟังไว้แล้วก็ลองถามตัวเองว่าเราใกล้ที่จะอยู่เข้าเข้าสู่ภาวะแบบนั้นหรือเปล่าอย่างสิบเอ็ดคนที่นิวคุยอยู่วันนี้เนาะว่าว่าว่าเราเราใกล้ที่จะ เป็นแบบเขาไหมเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจละกันคลิปนี้นิวก็ขอเป็นกำลังใจละกันนิวนิวไม่มีอะไรมากที่จะจะสั่งจะสอนหรือจะให้คำแนะนำเนาะก็พูดให้ให้ก็คือถือว่านิวเอามาแบ่งปัน แล้วก็พูดให้เพื่อนๆฟังเป็นตัวอย่างว่าสิบเอ็ดท่านที่นิวคุยอยู่วันนี้นะคะมี มีปัญหาแล้วก็มาจบด้วยการ เป็นบุคคลล้มละลายแล้วก็บางท่านก็ยังไงอะ ติดแบล็คลิสต์ไปค่ะเสียเสียเครดิตไประยะยาวไปเนาะกี่ปี นิวก็ไม่ทราบเนาะนิวก็ไม่ได้ลงลึกตรงนั้นก็เนี่ยค่ะก็คือก็คือหนึ่งในสาเหตุของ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 ปัญหาเศรษฐกิจของปัญหาของของการบริหารเงินเนาะยังไงก็อยากให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ลองเอาไปพิจารณาดูเนาะว่ามัน ว่ามันพอที่จะ ช่วยช่วยแบบว่า สร้างความระมัดระวังให้กับเพื่อนๆได้ บ้างไม่มากก็น้อยนิวก็หวังไว้นะคะยังไงคลิปนี้นิวคงจะต้องขอลาไปก่อนเพราะก็งงตัวเองเหมือนกันว่า พูดพูดไปเนี่ยเพื่อนๆจะเข้าใจไหมเพราะว่าพอนิวคุยกับเพื่อนๆเสร็จกลับมาส่งคุณซีเจเสร็จคุณซีเจไปทำงานนิวก็ตั้งกล้องชงกาแฟก็ตั้งกล้องคุยเลยค่ะนิวไม่มีแผนที่ว่าจะต้องมาคุยเป็น step หนึ่งสองสามเนาะนิวเหมือนกับว่าพอรับข้อมูลมาเราก็อยากจะมาเปิดตั้งกล้องแล้วก็ แบ่งปันให้เพื่อนได้ทราบเลยนะคะแล้วก็ไม่มีการวางแผนในการเรียบเรียงที่ดีมากสักเท่าไหร่ยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆพอจะจับใจความได้ไม่มากก็น้อยเนาะคลิปนี้นิวก็ฝากเอาไว้เท่านี้ค่ะอุทาหรณ์นะคะคนไทยเนาะกอดคอกันล้มละลายเพราะว่า เพราะว่าอะไรคะเพราะว่า เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายในในอดีตค่ะแล้วก็มาเป็นหนี้ในปัจจุบันค่ะแล้วก็จะมีผลในอนาคตถ้าคุณยังทำอย่างนี้อยู่โดยที่แบบ ไม่มีเหตุและผลยังไงก็เติมเต็มดูก่อนว่าเราอยากได้ จริงๆแบบที่เรารู้สึกอยากได้ตอนเด็กหรือเปล่าตรงนี้ก็คงจะต้องพูดได้คงจะฝากไว้เท่านี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะยังไงก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะนิวก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้พวกเราทางช่อง Week Story นะคะครอบครัวมดตะนอยค่ะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะได้รับความรักจากคนรอบกายนะคะเพื่อที่จะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจมีแรงในการสู้ กับเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้เนาะยังไงก็แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย